สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ อีวนัสนันและพี่ตาธนานนท์นะคะ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันอีกครั้งทุกวันพฤหัสบดีสุดท้ายของเดือนกับรายการเงินทองต้องสงสัยค่ะ ต่อเนื่องนะคะจากเรื่องของการเลือกลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเรานะคะ ซึ่งหลายคนบอกว่าควรจะปรับมาลงทุนต่างประเทศหรือว่า FIF เพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มช่องทางในการทำกำไรมากขึ้น เราก็เลยเริ่มสงสัยค่ะว่า เอ๊ะ ในอีก 10 ปีหรืออีก 20 ปีข้างหน้า โลกหรือว่าประเทศไทยเนี่ยจะดำเนิน ชีวิตทิศทางไปในทิศทางไหนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของตลาดหุ้นแล้วก็สภาพเศรษฐกิจค่ะ วันนี้นะคะ เงินทองต้องสงสัยเดือนนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเรื่องนี้กันในหัวข้อ อีก 10 ปีข้างหน้าเราควรลงทุนหุ้นอย่างไร เพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้อง คือเรื่องที่เราต้องสงสัย กับรายการเงินทองต้องสงสัย
ค่ะจากบทความนะคะ เรื่องหุ้นพอร์ตหุ้นเพื่อชีวิตนะคะ โดยดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรนะคะ กูรูด้านการลงทุนแบบ VI นะคะ หรือว่า Value Investor นะคะ ท่านก็กล่าวว่าการลงทุนเพื่อชีวิตเนี่ย ซึ่งก็หมายถึงการลงทุน ตลอดเวลาในช่วงที่เขาทำงานหาเงิน แล้วก็เก็บออมเพื่อที่จะสร้างพอร์ตการลงทุนที่เติบโตไปเรื่อยๆ จนถึงวันเกษียณ และมีเงินเพียงพอที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างสุขสบายจนตายนั้น จะต้องคิดถึงผลตอบแทนการลงทุนที่ดีกว่าการลงทุนอื่นๆในระยะยาวค่ะ และต้องได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอย่างน้อยนะคะ น่าจะสัก 7% ต่อปีแบบทบต้นขึ้นไปค่ะซึ่งก็แน่นอนว่าพอร์ตการลงทุนส่วนใหญ่นะคะ ก็ต้องเป็นการลงทุนในหุ้นเป็นส่วนใหญ่เท่านั้น เพราะประวัติศาสตร์ระยะยาวนะคะ บอกว่าในตลาดหุ้นที่มีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีมากนั้น จะได้ผลตอบแทนแบบทบต้นสูงกว่า 7% ต่อปีได้ค่ะ บางประเทศก็โดดเด่นจริงๆนะคะ ซึ่งรวมถึงประเทศไทยในอดีตนั้นก็ได้ผลตอบแทนถึงเกือบ 10% ต่อปี เป็นเวลาหลายสิบปีด้วยซ้ำค่ะ ทีนี้คนหนุ่มสาวนะคะ ที่เพิ่งจะเริ่มมาลงทุนไม่นานก็คือการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เลือกหาตลาดหุ้นและหุ้นที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีในอีกอย่างน้อย 10 หรือว่าหลายสิบปีข้างหน้า การลงทุนถือหุ้นระยะยาวไปเรื่อยๆเนี่ย ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่วิธีการที่อาจารย์นิเวศและนักลงทุน VI จำนวนมากเคยใช้ในตลาดหุ้นเมื่อประมาณ 20 ปีก่อนและประสบความสำเร็จอย่างสูง จนมีอิสรภาพทางการเงินหรือว่ารวยตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 50-60 ปีในวันนี้ค่ะ นักลงทุนรุ่นใหม่นะคะ จะต้องตระหนักว่าถ้าประเทศไทยโตช้าหรืออิ่มตัวแล้ว เนื่องจากคนแก่ตัวลงแล้วก็ไม่สามารถเพิ่มผลิตภาพได้แล้วเนี่ย ตลาดหุ้นก็จะไม่สามารถให้ผลตอบแทนที่ดีได้แบบนั้นอีกค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะญี่ปุ่นนะคะ ที่ตลาดหุ้นไม่ได้ให้ผลตอบแทนในระยะยาวเป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้วค่ะ
ครับผมในบทความของดร.นิเวศเนี่ยครับก็ยังได้พูดถึง ตลาดหุ้นแห่งอนาคตนะครับดร.เนี่ย ก็เขาคิดว่าตลาดหุ้นในอนาคตที่เขาพูดถึงเนี่ยครับมีความน่าสนใจนะครับแล้วก็เหมาะสมที่จะลงทุนในระยะยาวนะครับอีก อย่างน้อยเนี่ย10 ปีนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน 3-4 ที่นะครับ ที่เราเนี่ยควรจะเลือกไปกระจายการลงทุนนะครับเพื่อที่จะเป็น portfolio ของเราแล้วก็เป็นการป้องกันความเสี่ยงนะครับแล้วก็ น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีด้วยในระยะยาวนะครับโดยวิธีการเนี่ยครับก็อาจจะเป็นการแบ่งเงินออกเป็นเงินเท่าๆกันนะครับหรือว่าในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันในแต่ละตลาดนะครับขึ้นอยู่กับระดับความต้องการผลตอบแทนแล้วก็ความสามารถในการรับความเสี่ยงของแต่ละคนนะครับ ตลาด4แห่งที่ดร.นิเวศเนี่ยครับ เสนอให้ลงทุนนะครับเพื่อที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคต10ปีเนี่ยครับก็คือ สหรัฐอเมริกานะครับจีนเวียดนามแล้วก็ไทยครับโดยที่มีเหตุผลนะครับดังนี้ก็คือมาดูที่แรกกันเลยครับก็คือตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ที่อเมริกาเนี่ยครับก็คือเป็นประเทศที่ด็อกเตอร์เนี่ยเขาคิดว่าน่าจะยังรักษาความเป็น superpower นะครับหรือว่า ความเป็นมหาอำนาจชั้นนำเนี่ยได้อีกหลายสิบปีเลยนะครับ เหตุผลนะครับก็เพราะว่าตัวระบบสังคมแล้วก็การปกครองนะครับที่ เปิดกว้างมากเลยนะครับที่ส่งเสริมให้คนที่มีความสามารถเนี่ย ปลดปล่อยศักยภาพได้เต็มที่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยครับก้าวหน้าแล้วก็มีความคิดเชิงสร้างสรรค์เนี่ยสูงนะครับจะเห็นได้จากการที่มีพวกนักประดิษฐ์หรือว่าผู้ประกอบการเลยที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ ดิจิทัลแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยเป็นจำนวนมากแล้วก็คนพวกนี้ครับมีอายุน้อยนะครับ นอกจากนั้นครับถ้ามองในแง่ของจำนวนคนนะครับซึ่ง เป็นได้ทั้งฝั่งผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยตรงนี้เนี่ยอเมริกาก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า สินค้ารุ่นใหม่ที่ผลิตออกมาในอเมริกาเนี่ยครับส่วนใหญ่นะครับก็จะส่งไปขายทั่วโลกเลยนะครับ ในด้านของคนที่ผลิตเองเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเช่นกันครับเพราะว่า คนอเมริกาเนี่ยมีจำนวนมากนะครับและ ก็ไม่ได้เป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ด้วยนะครับเนื่องจากการที่มี ผู้ที่อพยพเข้าประเทศอเมริกาเนี่ย เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีศักยภาพสูงด้วยนะครับก็มีการอพยพเข้าเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยครับ คนที่เป็นชนชั้นที่เรียกว่าอีลิทนะครับหรือว่าผู้นำเนี่ยส่วนมากครับก็จะมาจากกลุ่มผู้อพยพหรือว่าเป็นลูกหลาน ที่เพิ่งจะเข้ามาอยู่ในอเมริกาเนี่ยไม่นานนักนะครับ พวกที่เป็นเศรษฐีส่วนมากเนี่ยครับก็จะมีเชื้อสายยิวนะครับ ถ้าแบบเราเคยได้ยินกันนะครับ
อืม จริงๆก็เห็นหน้าตาแบบเอเชียขึ้นมาเป็น elite พอสมควรนะคะดา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ราก็เยอะแยะไปหมดเลยจากหลากหลายประเทศ
ใช่ครับผมก็จะมีคนที่อพยพเข้าไปอยู่ในอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกไปว่าสังคมมันส่งเสริมอะครับให้เปิดแบบเปิดกว้างแล้วก็คนเนี่ยปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่นะครับ
ชอบสังคมอเมริกาอย่างหนึ่งคือเขาไม่บูลลี่อ่ะ เขาบูลลี่น้อยนะคะ
ก็มีบ้างครับ
แต่น้อยกว่าประเทศยุโรปหรือว่าประเทศอื่นๆไหม
คือส่วนหนึ่งเขามีกฎหมายครับ
อืม
ห้ามแบบว่าเหมือนพวกการเหยียดอะไรพวกนี้ก็จะค่อนข้างมีอยู่พอสมควร ห้ามเหยียดไปที่แบบ ตัวคน
อืม
อะไรทำนองนั้นนะครับผม ข้อดีของตลาดหุ้นอเมริกาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือ ตลาดหุ้นของเขาเนี่ยมีความโปร่งใสนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่เราเนี่ย สามารถที่จะไป หาได้ง่าย ๆเลยนะครับ ส่วนตัวนะครับ อันนี้ผมมองว่าแบบ ที่ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันดูอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปว่าที่ดรนิเวศพูดเนี่ยมันดูดีอยู่ก็จริงนะครับ แต่ว่ามีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบริษัทส่วนมากเลยที่โตอยู่ตอนนี้ครับมันเป็น Tech Company นะครับ
อืมใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Google Apple Microsoft Twitter Amazon
ทั้งนั้นเลยค่ะทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยนะครับ คือมันโตจนเป็นแบบ
เทสลาตอนนี้เทสลากำลังมานะคะอืม
Tesla ด้วยนะครับโตแบบโอ้โหไม่รู้กี่สิบเท่าแล้วนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยครับ หุ้น tech เนี่ยมันน่ากลัวครับ เพราะว่ามันโตไว แล้วบางทีเนี่ยมันก็ไปไว
อืม
ไปไวในที่นี้เนี่ยครับ คือไม่ใช่ว่าแบบ มันจะค่อยๆกำไรลดลงนะครับ บางทีมันหายไปเลย เพราะว่ามันเทคโนโลยีเนี่ยมันถูก disrupt ได้นะครับ มันแบบ คือถ้าสมมติว่ามีอะไรที่มาทดแทนมันได้เนี่ย บริษัทอาจจะหายไปเลยก็ได้ อย่างเช่นโนเกีย
อืม
อะไรแบบนี้ แต่โนเกียไม่ใช่ของอเมริกานะครับ แต่ตอนนี้อเมริกาซื้อไปแล้ว นะครับ รู้สึกจะเป็น
ค่ะ
Microsoft ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ถ้าสมมติ
คิดถึงคิดถึงไฮไฟไงไม่รู้ว่ากลับไปคิดถึงไฮไฟที่แบบแต่ก่อนใช้ไฮไฟแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น
ครับ
Facebook
นี่ไฮไฟคืออะไรครับ เกิดไม่ทัน
<laughs> ใช่ไหมคะ คือมันจะถูก disrupt กันง่ายขนาดนั้นเลยจนเราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราเคยใช้อะไรมาก่อน MSN อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ ครับผมนาน
Hotmail ซึ่งตอนนี้น่าจะมีแต่ Hotmail ที่ยังใช้กันอยู่อืม
ใช่ครับ ก็ ถ้าสมมติเป็น Tech Company เนี่ยครับ ก็อาจจะต้องเลือกที่เป็น branding ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย นอกจากเรื่องของความเป็นเทคโนโลยีแล้วเนี่ยมีความเป็น branding อยู่ในตัวด้วยนะครับ อย่างเช่น Apple อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีความเป็นสาวก Apple อยู่ในตัวด้วยนะครับ อย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะ ยั่งยืนมากกว่าที่เป็นเทคโนโลยีเพียวๆนะครับ
อืมน่าสนใจค่ะ
ครับ
ทีนี้มาอยู่ฝั่งอีกประเทศหนึ่งที่เป็นคู่แข่งกับประเทศอเมริกานะคะก็คือจีนนั่นเองนะคะตลาดหุ้นจีนค่ะคือประเทศที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็น superpower รายใหม่ที่สามารถแข่งกับสหรัฐได้โดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีเนื่องจากจำนวนคนแล้วก็ผู้บริโภคที่มหาศาลนะคะแล้วก็กำลังการผลิตของคนที่มีความสามารถสูงค่ะซึ่งประเด็นนี้นะคะจะทำให้เศรษฐกิจของจีนจะยังสามารถเติบโตขึ้นค่อนข้างเร็วต่อไปอีกนับ10 ปีทั้งๆที่คนก็กำลังจะแก่ตัวลงอย่างรวดเร็วด้วยนะคะพูดง่ายๆก็คือจีนยังสามารถเพิ่มผลิตภาพของตัวเองได้อานิสงส์จากการใช้เทคโนโลยีที่เข้มข้นเศรษฐกิจของจีนนั้นค่อนข้างแน่นอนในอนาคตจะใหญ่กว่าอเมริกานะคะแต่ถ้ามองรายได้ต่อหัวซึ่งจะเป็นตัววัดว่าเป็นประเทศร่ำรวยนั้นแล้วหรือยังนั้น อาจารย์นิเวศก็คิดว่าคนจีนคงจะบรรลุถึงจุดนั้นได้ภายในเวลาไม่เกิน 10-20 ปี หรือพูดง่ายๆว่าจีนคงจะรวยก่อนแก่ ดังนั้นตลาดหุ้นจีนน่าจะยังสามารถสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นต่อปีได้ค่อนข้างดีต่อไปอีก 10 ปีขึ้นไปค่ะ
ครับประเทศที่3นะครับก็คือตลาดหุ้นที่เวียดนามครับ ตรงนี้เนี่ยก็ดร.นิเวศเนี่ยครับเขาได้ติดตามแล้วก็พูดถึงมาตลอดเลยนะครับในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับเรื่องราวของการพัฒนาทางเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยอันนี้มันชัดเจนมากเลยว่าจะต้องมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับต่อไปอีกเป็น 10-10 ปีเลยนะครับ โดยช่วงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นการเติบโตในด้านของ sector ของการผลิตนะครับทางอุตสาหกรรมที่มาจากการลงทุนของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยทั่วโลกเลยที่เขา ไปสร้างฐานการผลิตไว้ที่เวียดนามนะครับ ความได้เปรียบนะครับในการเป็นฐานการผลิตของเวียดนามเนี่ยน่าจะสูงที่สุดนะครับในโลกประเทศหนึ่งเลยนะครับในช่วงเวลานี้แล้วก็น่าจะต่อไปอีกนานเลยนะครับเนื่องจากว่าที่เวียดนามเนี่ยครับมี แรงงานจำนวนมากนะครับที่มีคุณภาพดีด้วยนะครับ จะเห็นได้จากความสามารถในด้านวิทยาศาสตร์ของเด็กๆนักเรียนเวียดนามนะครับที่สูงติดอันดับโลกเนี่ยแล้วก็สูงพอๆกับประเทศที่พัฒนาแล้วเลยนะครับแล้วก็ เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือเวียดนามเนี่ยครับเขามีสนธิสัญญาทางการค้าเสรีกับอเมริกาแล้วก็สหภาพยุโรปนะครับซึ่งเป็นตลาดที่สำคัญที่สุดในการส่งออกสินค้าจากเวียดนามนะครับ ดร.นิเวศเนี่ยครับเขาเชื่อว่าเวียดนามเนี่ยกำลังจะเดินหน้าไปสู่การเป็น New Economic Miracle นะครับหรือว่าเป็นเศรษฐกิจมหัศจรรย์ใหม่เลยนะครับในทศวรรษหน้านะครับดังนั้น การลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยครับก็มีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ คล้ายๆกับที่เคยเกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้เนี่ย ขอให้ความคิดเห็นเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่า ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ดร.เนี่ยได้พูดในบทความว่า เขาเนี่ยพูดถึงมาตลอดในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับถ้าสมมติว่าเราสนใจจะไปลงทุนเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่า มันอาจจะขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็พวกแก๊ง VI ตัวจริงเนี่ยครับเขาไปลงทุนกันมาแบบ 2-3 ปีแล้วล่ะนะครับ เราจะต้องมองไปอีก 10 ปีว่าเปอร์เซ็นต์ในการโตขึ้นเนี่ยมันจะยังเยอะอยู่หรือเปล่าเยอะขนาดไหนแล้วก็ ตัวที่เราเลือกจะไปลงทุนเนี่ยมันราคามันขึ้นสูงแล้วหรือยังก็ต้องดูตรงนี้ด้วยครับ
อืมค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นประเทศเรานะคะ ก็คือตลาดหุ้นไทยค่ะ เหตุผลนะคะที่อาจารย์นิเวศนะคะ คิดว่าเรายังจำเป็น หรือว่าควรที่จะมีพอร์ตส่วนหนึ่งในตลาดหุ้นไทย ก็เพราะว่ามันคือประเทศที่เราอาศัยอยู่ค่ะ เรายังคงต้องใช้เงินบาทในการดำรงชีวิตประจำวันและที่สำคัญนะคะ ก็คือเรารู้จักตลาดหุ้นไทยมากที่สุดค่ะจริงอยู่นะคะ ในแง่ของอนาคตของประเทศไทยนะคะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักค่ะ อย่างที่กล่าวไว้นะคะ ว่ามีทั้งในเรื่องของสังคมสูงอายุนะคะ ซึ่งก็เป็นโครงสร้างที่เปลี่ยนได้ยากค่ะ แต่โอกาสที่ผลตอบแทนทางการลงทุนในตลาดหุ้น โดยเฉพาะในช่วง 4-5 ปีข้างหน้าก็ยังคิดว่าน่าจะพอหวัง ได้จากอานิสงส์จากการที่ดัชนีไทยถดถอยแล้วก็นิ่งมานานหลายปีนะคะ ประกอบกับการที่เม็ดเงินบาทของคนไทยที่ถูกสะสมมานานนะคะ ทยอยเข้าสู่ตลาดหุ้น สองสิ่งนี้ประกอบกับการที่เศรษฐกิจของไทยน่าจะกำลังฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด -19 นะคะ อาจารย์นิเวศก็เลยเชื่อว่าดัชนีตลาดหุ้นน่าจะยังมีการปรับตัวขึ้นตามภาวะการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นโลกด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจาก 4-5 ปี หรือว่าดัชนีปรับตัวขึ้นไปจนถึงประมาณ 1,800 จุด ซึ่งเป็นจุดที่เคยสูงสุดไปแล้วนะคะ เราก็คงต้องพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยต่อไปค่ะ
ครับก็อย่างที่ดร.นิเวศบอกไปนะครับในเรื่องของตลาดหุ้นไทยว่า คือตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเคยทำจุดสูงสุดไว้ที่ 1,800 นะครับอย่างตอนนี้ก็ประมาณ
1,400
1,400 ปลายๆ 1,500 ต้นๆเนี่ยครับก็ดร.เขาก็ได้สรุปเอาไว้ว่าถ้าสมมติมันขึ้นไปจนถึง 1,800 ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะอีกกี่ปีเนี่ยครับ พอไปแตะจุดนั้นปุ๊บเนี่ยเราอาจจะต้องมาคิดอีกทีนึงว่าเฮ้ย มันจะยังโตขึ้นในอัตราส่วนที่เราเนี่ยพึงพอใจหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเราณวันนั้นปุ๊บเราดูแล้วว่าอาจจะโตไม่มากเนี่ยเราก็อาจจะปรับสัดส่วนนะครับไปลงทุนในประเทศ อีก3ประเทศที่เหลือที่เมื่อกี้นี้เราคุยกันก็ได้นะครับ ก็ต้องไปดูนะเวลาที่หุ้นไทยปรับตัวขึ้นไปถึง 1,800 จุดอีกทีนึงนะครับ
อืมค่ะ
ครับ ก็คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับในทางปฏิบัติสำหรับคนที่ ฟังแล้วชอบเลือกเส้นทางการลงทุนแบบนี้ครับก็คือ เราควรที่จะเลือกการลงทุนในกองทุนรวมนะครับที่ อิงกับดัชนีตลาดนะครับหรือว่าที่เรียกว่า ETF นะครับของตลาดเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความผิดพลาดนะครับในการที่เราเนี่ย จะไปเลือกหุ้นรายตัวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราคุยกัน4ประเทศเนาะเป็นต่างประเทศซะ3แล้วก็อาจจะไม่คุ้นนะครับอย่างถ้าสมมติเป็นหุ้นเวียดนามหรือหุ้นจีนอย่างเงี้ยบางทีพวกข้อมูลมันก็ไม่ได้มีเป็นภาษาอังกฤษมันก็ต้องเป็นภาษาท้องถิ่นของเขาซึ่งเราก็น่าจะอ่านภาษาเวียดนามกันไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ต้องจัดสัดส่วนการลงทุนเนี่ยนะครับในแต่ละประเทศเนี่ยให้เหมาะสมนะครับหรือง่ายๆเลยก็ลงมันเท่าๆกันทุกๆประเทศก็ได้นะครับ โดยที่ การเพิ่มเงินเข้าไปในพอร์ตทุกครั้งเนี่ยนะครับก็ต้องเป็น เงินออมที่เหลือจากการทำงานนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือต้องมีการปรับพอร์ตทุกปีนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พอร์ตในบางประเทศเนี่ยใหญ่เกินสัดส่วนที่กำหนดไว้นะครับก็คือ ในบางปีเนี่ยครับบางประเทศมันอาจจะมีการกำไรมันโตขึ้นมาเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีการปรับพอร์ตกันทุกๆปีนะครับแล้วก็ถือพอร์ตของทั้ง4ประเทศนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบ เยอะมากๆอย่างมีนัยสำคัญในตลาดใดตลาดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดทำได้แบบนี้เนี่ยดร.เชื่อว่าในอีกระยะเวลา10ปีข้างหน้าเนี่ย ทุกๆคนนะครับก็น่าจะได้ผลตอบแทนอย่างน้อยๆนะครับ 7% ทุกๆปีนะครับก็คือทบต้นไปเรื่อยๆนะครับ หรือถ้าเกิดโชคดีนะครับอาจจะได้ถึง 10% เลยทีเดียวนะครับและเกิดถ้าเราเนี่ยมีเม็ดเงินลงทุนที่มากพอนะครับเช่น เก็บเงินออมได้ 10-15% ของรายได้นะครับแล้วก็นำไปลงทุนแบบนี้เนี่ย อนาคตทางการเงินของพวกเราทุกคนเนี่ยก็น่าจะสดใสแน่นอนเลยครับ
อื ขอบคุณมากๆนะคะจากความคิดเห็นนะคะทั้งนี้นะคะหากคุณผู้ฟังนะคะสนใจก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะในเรื่องของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศที่มีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อีกทั้งรวมถึงรายละเอียดของแต่ละประเทศแล้วก็เศรษฐกิจโลกนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีก10ปีข้างหน้าเราก็จะพยายามนำเรื่องที่ชวนสงสัยเกี่ยวกับการเงินนะคะมาเล่าให้คุณผู้ฟังให้คลายสงสัยไปกับเรานะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรับรองว่ามีเรื่องให้น่าติดตามฟังกันอีกมากมายและความสงสัยของเราจะไม่หมด อย่างแน่นอนเพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับรายการเงินทองต้องสงสัยนะครับอย่าลืมติดตามพวกเราได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับก็คือใน Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ตอนนี้มีช่อง YouTube แล้วด้วยนะครับเสิร์ชว่าเงินทองต้องสงสัยนะครับ
ค่ะ มีทั้งหมด30กว่าตอนแล้วนะคะ
ใช่ครับจะถึง40อยู่แล้ว
ใกล้แล้วค่ะ
ครับ
อย่างนี้ก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ